どんな夢なら追いかけるの君がつぶやくみたいに言う遠い先だった未来は今すぐそばを走ってゆく。見えない声で叫んでた傷ついた体今溶かしたい。この痛みはただ私を切り裂いて明日を占う祈りが届くまで I play every night and day。
ไงรอนานไหม ได้มาไม่น้อยเลยล่ะ ได้การ์ดหายากมาตั้งหลายใบด้วย ทั้งการ์ดระดับหายาก การ์ดแบบจำกัดที่เปลี่ยนได้น้อยใบ แล้วก็การ์ดคาถาทั้งแบบป้องกันและก็โจมตี เกมนี้ท่าทางคงไปได้สวย
แล้วต้องทำไงล่ะ มีทางจะเคลียร์เกมได้ไหมล่ะ
ได้ ด้วยวิธีในแบบของเราไง
วิธีในแบบของเรา
ตอนแย่งชิง โดนแย่งชิง นรกของการ์ด เออเอย
สวัสดีครับ
อยากจะขายเกาไกเดอร์4 ใบอะครับ
ได้เลย120,000 เจนนี่ครับ
ขอบคุณครับ
นี่
จุ๊ย
จะบอกอะไรดีๆให้นะ ถ้าเก็บเงินไว้ที่ร้านเนี้ย ยิ่งสะดวกแล้วก็ไม่ต้องกลัวโดนปล้น
แต่ลุงนั่นน่ะไม่ใช่แค่หน้าตาทุเรศแถมนิสัยยังแย่สุดๆพูดแต่แบบนี้ทุกรอบเลยอะ
ทำไงได้ล่ะก็เขาถูกกำหนดให้พูดแบบนั้นนี่ ทีเนี้ยพวกเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินแล้วสินะ นี่ เราได้เวลาออกจากเมืองแอนโทคีฟไปที่อื่นกันเถอะ
นั่นสินะ อยู่ที่นี่ตั้งหลายวันร่ารางวัลมาแล้วก็ตั้งเยอะ แต่ไม่เห็นได้การ์ดเจ๋งๆเลยสักทีอะ สรุปแล้วในพ็อกเก็ตจำกัดก็มีแต่การ์ดดาบแห่งสัจจะใบเดียว บุ๊ก ตอนที่พวกเราได้ดาบแห่งสัจจะมาครอบครองใครๆก็เห็นกันทั่วแบบนี้ยิ่งถูกเพ่งเล็ง ถ้าทุกคนสะกดรอยให้เห็นกันตรงๆแบบนี้ก็คงจะดีนะ
แต่ว่าจะประมาทไม่ได้หรอกนะ ถึงคู่ต่อสู้จะฝีมือห่วยแค่ไหน แต่ถ้าเขาใช้การ์ดคาถาเราก็ไม่มีอะไรป้องกัน การ์ดคาถามีทั้งคาถาแย่งการ์ดหรือคาถาป้องกันไม่ให้โดนแย่งก็มีนะแต่พวกเรายังไม่มีเลยสักใบเดียวอ่ะ
ไม่แย่ขนาดนั้นหรอกนะ
เอ๊ะ
คาถาแย่งชิงการ์ด อันนั้นก็พอจะเดาได้ ถ้าป้องกันดีๆถึงไม่มีการ์ดป้องกันก็เอาตัวรอดได้
จริงเหรอสมเป็นคนบ้าเกมแฮะ
ไม่ได้บ้าซะหน่อยก็แค่ชอบธรรมดานะ
เราจะทำไงอ่ะ
ก็อย่างเช่น ถ้าใช้คาถาแย่งชิงการ์ดก็ต้องแย่งการ์ดจาก pocket จำกัดของผู้เล่นอื่นได้หนึ่งใบใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็
บ้าเอ้ยจะเอาไงดี ต้องรู้สึกผิดทีหลังแน่ๆ
อ๋อจริงด้วย ฉลาดจริงๆเลย
ต้องแย่งการ์ดจากเจ้าเด็กที่กำลังดีใจขนาดนั้น
งั้นแบบนี้จะเป็นไง
ไม่สิแต่เราเองก็มีความจำเป็นเหมือนกัน ถ้ากลับไปบ้านเมียก็รอแบมือขอตังค์อยู่
ใช้ได้ใช้ได้อันนี้ก็ใช้ได้
ไม่อย่างนั้นก็ยังมีอีกวิธีหนึ่ง
คนที่กำลังเดือดร้อนคือเราต่างหากล่ะ
นี่ละเจ๋ง
ให้ตายสิ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ต้องติดอยู่ในเกมนี้ตั้งกี่ปีต้องหางานทำแถมยังมีเมียอีก ไม่ได้ไม่ได้มาคิดตอนนี้มันก็แก้อะไรไม่ได้ การ์ดมันอยู่ตรงหน้าแล้ว รางวัลจากแมตช์ประจำเดือนของแอนโทคีฟในเดือนขี้จะเป็น item ของ pocket จำกัด ถ้าได้มาแล้วเอาไปขายเหนาะก็ได้ทั้ง10 ล้านเจนนี่ ถ้ามีเงิน10 ล้านก็อยู่ในนี้ได้สบายตลอดชาติ พูดแล้วนึกถึงเมื่อ3 ปีก่อน ตอนไปถึงนครมนตราในสภาพร่อแร่ ต้องไปยืนเข้าคิวหน้าร้านทั้งคืน จนในที่สุดก็ได้ซื้อการ์ดคาถา5 ถุง 15 ใบ แต่ว่า ตอนที่เปิดเจอ card list ซ้ำกันตั้ง6 ใบแล้วถอดใจว่าคงไม่มีทางเคลียร์เกมนี้ได้แล้ว แต่ว่า ก็เปิดเจอการ์ดหายากติดมาใบหนึ่งทิป เราเก็บไว้เพื่อจะได้ใช้แต่เราก็ไม่เคยได้เอาออกมาใช้สักที มันทำให้สามารถสุ่มแย่งการ์ดจาก pocket จำกัดของอีกฝ่ายได้1 ใบ ครั้งนี้แหละจะได้ใช้ ไม่ต้องไปเห็นใจมันมรตะเก้ ถ้านายไม่รีบแย่งการ์ดจากพวกมันสุดท้ายก็ต้องมีใครแย่งมาจากเจ้าสองคนนั้นอยู่ดี หรือมัวแต่ชักช้า ถ้ามีคนอื่นที่คิดแบบเดียวกับเราเดี๋ยวมันก็ชิงลงมือไปสักก่อน หยุดก่อนเจ้าสองคนนั่นน่ะ
อ๋อ
เสร็จมัน
ตัดหน้าเราซะได้
ส่งการ์ดดาบแห่งสัจจะมาซะดีๆยอมมอบมาให้แต่โดยดีหรือจะให้ทั้งน้ำตา
เรื่องอะไรอ่ะเจ้าบ้า
อย่าพูดดีด้วยหน่อยทำกำแหงนะเจ้าเด็กเปรต ถ้ามันตีหน้าเจือนเราก็จะว่าเปลี่ยนใจอยู่แล้วเชียวอย่างเงี้ยฉันยังไม่ปราณีแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
บุก
<laughs> ขู่ก็ใช่ยากฉันรู้แล้วว่าพวกแกผู้จะเข้ามาเล่นเกมนี้ นอกจากดาบแห่งสัจจะใน pocket จำกัดแล้วพวกแกไม่มีพวกการ์ดป้องกันสักใบหนึ่ง ฮะเจอนี่ซะทิปออนโจมตีใส่คิรัวแย่งดาบแห่งสัจจะมาซะ อะไรกันนะ pocket จำกัดไม่มีการ์ดเลยสักใบเหรอ
ถ้าเป็นการ์ดใน pocket จำกัด เธอก็ไม่จำเป็นว่าต้องเก็บใน pocket จำกัดนี่ลุงเอ้ย
มันใส่ไว้ใน free pocket อย่างนั้นเหรอ การ์ดหายากใบเดียวของฉัน
<laughs> ขอบใจมากนะที่ฉันรอดูลาดเรา ถ้าใส่ไว้ใน free pocket ก็เข้าทางฉันพอดีนะเซ่ หลายวันมานี่พวกนายนอกจากการ์ดดาบแห่งสัจจะ ยังได้การ์ด item อื่นๆอีก15ใบ ฉันเช็คมาหมดแล้วกระดาษสีของใครเอ่ย1ใบนาฬิกาโบราณ1ใบแมวไม่กวัก1ใบและการ์ดไกเดอร์12ใบ ไม่ว่าจะได้ใบไหนมาเทียบกับการ์ด pickpocket ที่อยู่ระดับล่างๆก็ยังถือว่าได้กำไร เพราะการ์ดนี้จะสามารถสุ่มแย่งการ์ดใน free pocket ของอีกฝ่ายได้1ใบ Pickpocket on โจมตีใส่คิรัว เอะเดะเอะเดะเอ๊ะ ใน free pocket ก็ไม่มีการ์ดเลยสักใบงั้นล่ะ
การ์ดที่ฉันได้มาน่ะก็ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ในอัลบั้มของฉันนี่นะ
ใช่
พูดมากแต่ฉันยังมี pickpocket อีกใบหนึ่ง Pickpocket on โจมตีใส่ก่อน <laughs> โจมตีสำเร็จ อ้าวไหนดูซิได้อะไรมา เอ๊ะก้อนหินธรรมดาเหรอ
อ๋อหินที่เก็บมาจากทุ่งหญ้าน่ะ
แหมนายนี่ก็เก็บของเอาไว้เยอะแยะเหมือนกันนะกอน
อุ้ยมันบ้าอะไรวะเนี่ยไอของมันจะใช้ทำอะไรได้หน่อย ไม่นึกเลยไอเด็กอมมือไม่มีการ์ดป้องกันแต่ยังใช้ลูกเล่นหลอกล่อเราได้ เราเหลือการ์ด pickpocket อยู่แค่ใบเดียว free pocket ของมันคงต้องมีการ์ดขยะใบอื่นๆอยู่อีกเพียบเลย ถ้าแบบนี้โอกาสที่จะได้การ์ดที่เล็งไว้ตอนแรกก็เหลือ1 ใน 3โอกาสมันต่ำเกินไป บ้าเอ้ย
หมดทางแล้วใช่ไหมงั้นถอยไปซะสาเหตุที่พวกแกพลาดก็เพราะว่าไม่รู้ข้อมูลในอัลบั้มของคู่ต่อสู้ก่อนลงมือนั่นเอง
ว่าได้
แต่ฉันใช้ Sight Vision เช็คดูแล้วก็รู้ว่าอัลบั้มของคิรัวไม่ได้ใส่การ์ดดาบแห่งสัจจะเอาไว้ แล้วฉันก็ใช้ Steal Check เจอว่าการ์ดดาบแห่งสัจจะมันอยู่ใน free pocket ของกร เพราะฉะนั้นฉันจะต้องชิงการ์ดมาได้แน่ 100% เพราะมีการ์ด drop ที่เลือกแย่งการ์ดจากผู้อื่นได้คนละใบยังไงเล่า
ลองดูแล้วกันนะก่อน
<laughs> แกไม่มีทางป้องกันได้หรอก Drop on โจมตีอาจารย์ฮะ เอ๋ย
ยังต้องฝึกอีกเยอะละมั้งลุง ตามเอาตามแทบไม่ทันเลยนี่
อา
อะ
โอ้ย
ถ้าคราวหน้าแล้วก็ฉันไม่คืนให้แน่
นายอ่ะมือสมัครเล่นใช่ไหมะ หมอนั่นน่ะเป็น hunter อาชีพ หวังพึ่งแต่การ์ดคาถาอย่างเดียวก็แบบนี้แหละนะ ท่องคาถายังไม่ทันจะจบระวังจะโดนแย่งการ์ดไปซะก่อนล่ะ
หน่อย
ไปกันเถอะคิรัว
วิธีแบบนั้นน่ะใช้ได้เฉพาะแต่ระดับล่างๆเท่านั้นแหละ ผู้เล่นที่เก่งกว่าพวกนายยังมีอยู่ในเกมนี้อีกเพียบ และส่วนใหญ่นะก็ติดแงกอยู่ในนี้จะออกจากเกมยังไม่ได้เลย
การของฉันล่ะ
มันก็จริงนะที่หมอนั่นพูดก็ถูก ถ้าฝีมือไม่ต่างกันจริงๆจะแย่งการ์ดในรัศมีคู่ต่อสู้ไม่มีทางทำได้เลยอ่ะ
ถึงยังไงก็จำเป็นต้องมีการ์ดคาถาเพื่อป้องกันใช่ไหมล่ะ
ใช่ อย่างน้อยๆเวลาโดนระดับมือโปรเล่นงานจะได้พอมีอะไรป้องกันตัวไว้อ่ะ
รู้ตัวก็ดีแล้วนี่ คิดว่าคนที่จ้องจะแย่งการ์ดนั่นมีแต่พวกอ่อนหัดนะเจ้าหนู
คิดหนีก็ไม่มีประโยชน์หรอก
เอาล่ะมาแข่งกันดีกว่าว่าใครจะใช้การ์ดคาถาได้เร็วกว่ากัน
เจ้าหนู จากนี้ไปคือการวัดดวงกันจริงๆ ไปประลองให้เขาเห็นกันทั่ว เป็นการกระทำที่สิ้นคิดสุดๆ
อย่าเลยนะ
แต่ว่าพวกมันกวนประสาทฉันนี่นา
พวกนี้มีแต่มือโปรไม่ใช่แค่ขู่แต่ว่ามันเอาจริงแน่เลย มันร้ายกว่าเจ้ามือระเบิดซะอีกนะ อ้าวจุดหมายต่อไปเมืองมาซาโดรานครแห่งมนตรา
ไม่ขัดข้อง นี่การคาถานะหาได้เฉพาะในเมืองมาซาโดรางั้นใช่ไหมล่ะ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นก็รีบไปซื้อเสบียงตุนเอาไว้แล้วก็รีบไปเมืองมาซาโดรากันเลย
เปลี่ยนอารมณ์ง่ายชะมัดเลยเพิ่งโดนแย่งการ์ดดาบแห่งสัจจะไปหยกหยก
ก็ฉันอยากใช้การ์ดคาถาเหมือนเขาบ้างนี่นา ตอนท่องคาถาแล้วมันก็ชวบออกมาเท่ดีออก
รู้แล้วนะรู้แล้วนะ เฮ้อ แต่ก่อนจะไปเมืองต่อไป สิ่งที่จำเป็นน่ะไม่ได้มีแค่ข้าวกับน้ำหรอกนะ
เจอแล้วแผนที่เกาะ
เอ๊ะแผนที่แสดงรูปร่างของเกาะอย่างเดียวราคา 20,000 เจนี่เหรอแผนที่แสดงชื่อเมืองชื่อสถานที่แนะนำจุดท่องเที่ยวและแหล่งช้อปปิ้ง 650,000 เจนี่เอาอันไหนอ่ะ
เอาอัน20,000ดีกว่า
นั่นสินะก็มีปัญญาซื้อแค่อันนี้เท่านั้นอ่ะ
ก็แหมไปบุกเบิกเอาเองมันหนุกกว่าตั้งเยอะอ่ะ
มองโลกในแง่ดีจริงๆเลยฮะ
ขอบคุณนะคะ
เย็น อะไรเนี่ยไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะ
อืมถามก็ดูดีกว่าเนอะ
เอ๊ะ
สวัสดีครับ สถานที่ในเมืองมาซาโดราค่าบอก 3,000 เจนนี่ครับ
แพงชะมัดเลยลดหน่อยสิลุงฉันน่ะลูกค้าประจำนะ
ค่าบอก 3,000 เจนนี่ ออกจากเมืองนี้ข้ามเขาไปทางเหนือประมาณ 80 กิโลตรงไปเป็นทะเลสาบ ข้ามทะเลสาบนั้นไปทางตะวันตกเฉียงเหนือก็จะถึงเมืองมาซาโดรา และระหว่างทางจะมีเมืองเล็กๆอยู่สองเมืองสามารถแวะพักที่นั่นได้
แค่80 กิโลเองเดี๋ยววันเดียวก็ถึงแล้วอะเนาะ
อืม
ถ้าเอาชีวิตรอดไปถึงที่นั่นได้นะ
อืม
บนภูเขามีรังของโจรภูเขาอยู่และคอยดักปล้นคนที่ผ่านไปมา ถึงแม้จะโชคดีไม่เจอโจรภูเขาแต่พอข้ามเขามาแล้วก็จะเจอสัตว์ประหลาดออกมาขวางหน้า
โจรภูเขา
สัตว์ประหลาด
ยอดเลยแบบนี้สิถึงจะสมเป็นเกมบู๊หน่อยอะเนาะ
อยากเจอสัตว์ประหลาดเร็วๆจังเลยเรารีบไปกันเถอะ เอาละออกเดินทาง
ลาด้วยค่ะ
จุ๊ย
คนที่มาพร้อมๆกับเรานี่นะ
น่านะสิเนอะ
ค่ะคือว่า
หืม
ขอฉันไปกับพวกคุณได้ไหมคะ
เอ๊ะ
ขอร้องเลยค่ะ
ทำตาหวานอีก
เออโทษนะไม่ได้หรอก
เอ้ย ทำไมอะคะ
ก็มันเกะกะ
นี่ปากดีนักนะพวกเด็กเมื่อวันซืน ฉันก็เคยอาบน้ำร้อนมาก่อนพวกแกตั้งกี่รอบก็ไม่รู้อะ ถ้าฉันคิดจะเอาจริงแล้วก็อย่างพวกแกน่ะแค่มือเดียวฉันก็ปราบให้อยู่หมัดได้เลย ได้ตอนแรกก็แค่คิดจะป่วนกับพวกมันให้แตกคอกันเล่นๆถ้างั้นฉันจะเล่นงานให้พวกมันเดี้ยงจนหมดสภาพไปเลยคือดูสิ
เราไปทางโน้นกันดีกว่าเนาะ
อืม
เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิคะ ฉันจะไม่ทำตัวให้เกะกะหรอกค่ะ เชื่อฉันเถอะนะคะเดี๋ยวสิ รอด้วย รอฉันก่อนสิ อย่าเพิ่งไป
เอาละ ข้อมูลที่ต้องการได้มาเกือบหมดแล้วนะ
งั้น ก็รีบๆอธิบายมาสิ
ข้อแรกเริ่มจากผู้คนในเมือง ฉันลองถามมาเป็นร้อยคนแล้ว คำตอบที่ทุกคนตอบมาจะเป็นข้อมูลที่อยู่ในขอบข่ายเท่านั้น นั่นคือลักษณะเฉพาะของตัวละครในเกม และข้อที่สองบุ๊ก เกน
อันเนี้ยเป็นการ์ดที่ฉันก๊อปปี้ให้ใช่ไหมะ
เพราะว่าการ์ดก๊อปปี้ของโกโทปี้เนี่ยอยู่นอกโปรแกรมของเกม อาจเพราะระบบป้องกันของการโกงในเกมนี้ จึงทำให้เปลี่ยนสภาพไม่ได้ ข้อที่ 3 ของที่ติดตัวมาจากนอกเกม หรือว่าหินเล็กๆพวกนี้ ในโลกของเกมเครื่องดูดฝุ่นของชิซุกุก็ยังดูดได้ แต่ไอเทมที่มีพลังพิเศษ หรือว่าสิ่งไม่มีชีวิตเครื่องดูดฝุ่นของชิซุกุจะไม่สามารถดูดได้ แปลว่าอาจถูกตั้งโปรแกรมเอาไว้ ไม่ให้เราสามารถใช้เนนรวบรวมการ์ดหรือว่าไอเทมได้โดยง่ายไงล่ะ
แล้วไง
แต่ว่าข้อเท็จจริงเหล่านี้ชี้เห็นถึงความเป็นไปได้อย่างหนึ่ง ว่าเกมนี้ไม่ได้เป็นแค่โลกเสมือนจริง แต่มันคือที่ไหนสักที่ที่อยู่บนโลกนี้จริง ๆ
หมายความว่ายังไงอะ
อธิบายได้ว่าทุกอย่างสร้างขึ้นจากเนนยังไงล่ะ ผู้คนในเมืองอาจถูกควบคุมโดย game master หรือไม่ก็เป็นหุ่นที่ถูกแปลงสภาพมา ข้าวของที่จำเป็นบนเกาะเนี่ยก็ถูกแปลงสภาพมาเช่นกัน โกโทปี้ไม่สามารถก๊อปปี้พลังเนนของคนอื่นได้ เครื่องดูดฝุ่นของชิซุกุดูดสิ่งที่ไม่มีชีวิตได้ แต่ถ้าของนั้นถูกแปลงสภาพด้วยเนนก็ดูดไม่ได้เหมือนกัน
จริงด้วยสิ เพราะฉันก๊อปปี้ความสามารถที่เปลี่ยนการ์ดเป็นไอเทมไม่ได้
ส่วนของฉัน จะมองออกว่าเป็นกับดักของอีกฝ่าย ก็ต่อเมื่อใช้สัตย์สาบาน
ฉันน่ะเริ่มเอะใจตั้งแต่ ตอนที่พวกฟิงซ์หายแวบเข้าไปในเกมแล้ว พวกเขาน่ะหายไปทั้งตัวเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าเป็นกรณีที่ผู้เล่นเข้าไปในเกมได้จริง ๆ แล้วก็ ที่น่าจะเป็นไปได้ก็คือวิญญาณออกจากร่างแล้วเข้าไปในเครื่องเกม แล้วก็ทิ้งร่างจริงเอาไว้ข้างนอก ไม่เห็นจำเป็นต้องเอาร่างติดเข้าไปด้วยเลยนี่นะ